ราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญประจำปีพุทธศักราช 2568 โหรหลวงได้ให้คำพยากรณ์ว่า พญาแรกนาเสี่ยงทายผ้าสำหรับนุ่งไปประกอบพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญดังนี้ เสี่ยงผ้านุ่งปีนี้5 คืบ พยากรณ์ว่า น้ำสำหรับปีนี้จะมีปริมาณพอดีข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี การเสี่ยงทายพระโคกินเลี้ยง ปีนี้พระโค กินน้ำหญ้าพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอควร พร้อมด้วยธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารอุดมสมบูรณ์ดี กินเหล้าพยากรณ์ว่าการคมนาคมสะดวกยิ่งขึ้น การค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้นทำให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรือง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ